สวัสดีค่ะ ส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำค่ะ รุ่นนี้นะคะ สวยเด่นตรงไหนทุกๆคนคงจะเห็นแล้วนะคะ อยู่ตรงที่ดอกไม้จากผ้าไหมตกแต่งให้บริเวณหน้าอกทางด้านซ้ายนะคะ เรามาดูแบบคร่าวๆกันก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นคอกลมชิดคอนะคะ แต่สวมใส่สะดวกสบายค่ะ ด้านหลังมีกระดุมหลังให้นะคะสำหรับแขนค่ะ ตัวนี้เป็นแขนกระบอกนะคะ ความยาวประมาณ 4 ส่วนค่ะ สุภาพเรียบร้อยนะคะ เนื้อผ้าค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ดอกใหญ่นะคะ โพลีของเรารุ่นนี้เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อนุ่มนะคะ ตัวนี้จะแบบนุ่มแล้วก็ไม่สากไม่หยาบนะคะ ใส่สบายตัวค่ะ สี เดี๋ยวให้ดูสีนะคะ สีที่น้องส้มกำลังใส่อยู่นี้เป็นสีครีมไข่นะคะ ดอกไม้ค่ะ เราจะมีการเล่นเฉดสีผ้าไหมนิดนึงนะคะ ก็คือว่าถ้ามันเป็นสีเดียวกันเนี่ย มันก็จะดูกลืนถูกไหมคะ อันนี้เราก็จะมีการตั้งใจเล่นให้แบบมีสีอ่อนสีเข้มนะคะ ทำให้ดูมีมิตินะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นดอกไม้ที่เซาะปักผ้าลูกไม้ตัวเนี้ยมาทำเป็นดอกไม้ให้นะคะสำหรับสีที่2นะคะ เป็นสีในหุ่นเป็นสีเทาเงิน ซึ่งสีนี้ขายดีแล้วก็ไซส์ใกล้หมดแล้วนะคะ สีที่3ค่ะ สีนี้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ เหมือนกันค่ะกับดอกไม้ค่ะ ก็จะมีการเล่นสีนะคะ เพื่อให้ดูแบบเสื้อดูมีมิติค่ะ ดูแบบมันจะไม่กลืนกันจนเกินไปนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ มีกระดุมให้นะคะ สวมใส่สะดวกสบายค่ะ ตัวนี้เป็นงานซิปหลังนะคะ รุ่นนี้ทำมา 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ ราคาค่ะ จากราคาเต็มที่ควรจะขายประมาณ 1,700 1,800 นะคะ แต่เพราะว่าแบบมันมีงานฝีมือตรงๆประมาณนี้ไง แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยร้านลูกไม้วิภานะคะ ลดราคาพิเศษให้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่เสื้อสวยๆของจากทางร้านเรานะคะ แล้วก็รักเราไปนานๆนะคะ รุ่นนี้เราให้ราคา 1,590 บาท พร้อมส่งฟรีค่ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกเก็บเงินปลายทางนะคะ น้ำส้มขอเพิ่ม 50 บาทค่ะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าพร้อมส่งนะคะ มี 3 สีค่ะ สีครีมนะคะ แล้วก็สีเทา แล้วก็สีน้ำตาลทองค่ะ ชอบสีไหนนะคะ ทักมาสั่งได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ รุ่นนี้เนื้อนุ่มใส่สบายค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ